วัฒนธรรมของชาติสะท้อนผ่านรูปแบบต่างๆมากมาย ไม่เฉพาะภาษาหรือรูปแบบของกิจกรรมและโครงสร้างเชิงสัญลักษณ์เท่านั้น ศิลปะก็เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมเช่นกัน และจิตรกรรมไทยเป็นวิจิตรศิลป์ที่สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมอันดีงามของชาติ อันมีความเชื่อมโยงกับศาสนา ประวัติศาสตร์ โบราณคดี สถาปัตยกรรม ชีวิตความเป็นอยู่ และยังนำถูกมาตกแต่งเป็นส่วนประกอบหนึ่งของเครื่องนุ่งห่ม การแสดง และการละเล่นพื้นเมืองต่างๆ ในแต่ละยุคสมัยอีกด้วย ลายไทยเป็นศิลปะที่เกิดจากลวดลายของธรรมชาติ ความเชื่อและคตินิยมมาประกอบกัน เป็นงานประดิษฐกรรมในเชิงศิลปะชั้นสูง อันมีค่าของชาติ และมีอยู่หลากหลายรูปแบบ หนึ่งในลายไทยพื้นฐานที่มีความสำคัญคือ ลายประจำยาม ซึ่งมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมทแยงมุม ลักษณะคล้ายดอกไม้ โดยดัดแปลงมาจากดอกไม้ชนิดหนึ่งที่เรียกว่า ดอกสี่ทิศ ที่มีความสำคัญในการใช้สำหรับผูกลายต่อยอดไปยังลายอื่นๆ เช่น ลายประจำยามก้ามปู ลายรักร้อย และลายราชวัตร ในสมัยก่อน ลายประจำยามตามหลักความเชื่อในประวัติศาสตร์สมัยโบราณ มักถูกเขียนไว้เสมือนเป็นยามรักษาการหรือปกป้องภัย โดยอาจจะมีการลงคาถาอาคมประกอบไว้ด้วย ความน่าสนใจและความสวยงามวิจิตรของลายประจำยาม กลายเป็นต้นแบบแห่งแรงบันดาลใจของนาฬิกา Seiko Prospex Diver's Asia Limited Edition The ประจำยาม Traditional Art Pattern ภายใต้รหัส SRPL 41K ผลงานที่นำลายไทยประจำยามมาประดับด้วยเทคนิคการพิมพ์ลายลงบนหน้าปัดสีเขียวซันเรย์บนตัวเรือนยอดฮิตที่แฟนๆเรียกกันว่ามอนสเตอร์ รูปทรงนาฬิกาดำน้ำอันเป็นเอกลักษณ์ของไซโก้ โดยผลิตจากสแตนเลสสตีลในขนาด 42.2 มิลลิเมตร หนา 13.4 มิลลิเมตร จับคู่สีด้วยเข็มวินาทีสีส้มที่ตัดกับเฉดสีของหน้าปัด เพิ่มความโดดเด่นขับเคลื่อนด้วยกลไกอัตโนมัติ Caliber 4R36 มาพร้อมกระจก Hardlex คริสตัลและไซคลอปเหนือหน้าต่างแสดงวันประจำสัปดาห์และวันที่ และขอบตัวเรือนแบบเซาะร่องที่สามารถหมุนได้ทิศทางเดียว พร้อมความสามารถกันน้ำได้ 200 เมตร สุดพิเศษกับกล่องบุผ้าเนื้อพิเศษ บรรจุลงในกล่องที่ถูกดีไซน์ด้วยลายไทยประจำยามแบบประยุกต์ Seiko Prospex Diver's Asia Limited Edition The ประจำยาม Traditional Art Pattern รหัส SRPL 41K สนนราคาเรือนละ 22,800 บาท พร้อมวางจำหน่าย Exclusive ที่ Seiko Boutique เซ็นทรัลแกรนด์พระราม 9 วันที่ 17 มกราคม 2025 เป็นที่แรก และวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการทั่วประเทศ วันที่ 21 มกราคม 2025 บนเว็บไซต์หลัก www.seikoboutiquethailand.com หรือสามารถเลือกชมสินค้าจริงได้ที่เคาน์เตอร์ไซโก้ ณ ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร 02 255 1245 ต่อ 888 Facebook Seiko Club by Seiko Thailand IG Seiko_Thailand